ใช่ไอ้เหี้ยแล้ว
ใช่ก็เฮียอะไรสัตว์
อื้อหือเอาเลยเอาเลย
เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ทรมาน
ไว้สัตว์ลืม
เอาอย่างแมน
ถ้าถ้าเหลือแค่มึงกับหมูหนึ่งตัวแล้วมึงอยู่ในป่าสิ่งในป่าไอ้บนเกาะก็ได้กับหมูหนึ่งตัวอย่างเงี้ยหมูอย่างงี้จะแดกแล้ว
กูแดกได้
อยู่ก่อจับปลาดีวะ
มึงแดกได้ฮะ
แดกได้
โอเค
แดกได้
ดีมันไม่ตอบ
ทำไมอ่ะกูอ่านบอกว่าอะไร
ดีมันไม่ตอบเดี๋ยวเลี้ยงหมูไปทำอย่างอื่นต่อ
มันแดก มันแดกได้
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าไม่มีอะไรแดกจริง
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้
อืม ไม่แต่โดยหลักการเนี่ยเพื่อป้องกันอ่ะมันก็ฆ่าหมูก่อนแล้วก็ไปปลูกต้นไม้จากหมู
ออก ออกมาเป็น
ๆโอ้โห มึงจะรอกี่ชาติแล้วนะ
หมู ผัวเป็นคนตัวเป็นหมู
ไอสัตว์นี่ตายพอดี ว่าจะออกผลใช่ไหม
ไม่ใช่ที่เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่หันใหญ่ก็หันใหญ่ดิสงขลาก็สงขลา
ไม่คือจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาหมายถึงอำเภอเมืองสงขลาถึงว่าแบบเป็นเรียกว่าคนสงเหมือนคนนนท์น่ะเรียกคนนนท์ก็คือคนแบบ
เดี๋ยวรอบ รอบเดี๋ยวกูกูไปแพ้ตีแบต
คนอำเภอเมืองนนทบุรี แต่ว่าคนนนท์แม่งไม่
อย่างเดียว
ไม่ไม่ get มึงไม่ get
มึงไม่ get มึงพยักหน้าอย่างเดียว
ก็ฟังกูก็ฟังอยู่ไงไอ้เฮีย
แต่ get ไหม
เกส
อ๋อ
get ว่า
ก็คนก็ก็เมืองใหญ่สองเมืองอยู่ด้วยกัน
อ่ะ
สุดท้ายมันก็เป็นเมืองเดียวกัน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ
ฮะ
เนี่ยเห็นไหม
เป็นเมืองเดียวกันเหรอ ก็บอกอยู่ว่าเมืองใหญ่สองเมืองมาอยู่ติดกัน
มันมันอยู่จังหวัดเดียวกันเฉยๆไม่ใช่
มันก็คือที่เดียวกัน
ไอ้สัตว์เห็นไหมมึงไม่ get เนี่ย
อยู่คนละ
ก็มึง
เหมือนกับเหมือนกับถ้าถ้ารวมแบบนั้นใช่ไหมกรุงเทพกับ
กานนท์
เอ่อกับนนทบุรีเออถ้างั้น
เออกับนนท์
กรุงเทพกานนท์
ก็เป็นจังหวัดเดียวกันนะดิ
ใช่ไอ้เหี้ยแล้ว
ใช่ก็เฮียอะไรสัตว์
อื้อหือเอาเลยเอาเลย
เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ไอ้ยูโฟอ่ะมึงบอกปทุมอยู่ไหนปทุมอยู่กรุงเทพมั้ง
คุณลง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 
ไอ้เฮียนี่อยู่แถวรังสิตอยู่แถวคลองหก
ปทุมแม่งก็ต้องอยู่ปทุมดิ
โอ้โหละคน
ไอ้สัตว์บอกอยู่กรุงเทพ
เออกูเข้าใจกูเข้าใจกูพูดอย่างนั้นแหละ
ถามปทุมอยู่จังหวัดอะไรกรุงเทพขอบคุณครับ
เฮ้ยนครปวดขาไม่ใช่เหรอ
มานั่งนี่นั่งนี่นั่งไงนั่ง
เอ้ยนั่นในน่ะ
นั่ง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 
ลมๆนั่งตากแดดทำไม
นั่นคือกลัวว่าขนมปัง ได้ปะแบ่งนั่งไหม?